การออกกำลังกายพลังงาน ปล่อยตัวให้สบายๆ สงบ นิ่ง จากนั้นส่งข้อความให้ร่างกายของคุณผ่อนคลาย ปลดปล่อย และปล่อยวาง หายใจเข้าลึกๆ ลึกๆ เมื่อคุณหายใจออกแล้วให้รู้สึกถึงคลื่นแห่งความสงบที่เคลื่อนไหวอยู่เหนือร่างกายของคุณ ตั้งสติหายใจต่อไป หาจังหวะของตัวเองให้พบ รู้สึกว่าหน้าอกของคุณขยาย และเปิดออก รู้สึกว่าบริเวณหัวใจของคุณอุ่นขึ้น ผ่อนคลายที่คอ ให้จิตใจของคุณชัดเจน วิสัยทัศน์ของคุณเป็นศูนย์กลางติดตามการหายใจของคุณ สักครู่ ลองนึกภาพกระแสไฟฟ้าแตะที่ด้านบนบริเวณจักระที่7แล้วเข้าสู่ร่างกายของคุณ หายใจเข้าและออกลึกๆ ตามลมหายใจ ทำตัวให้เบาสงบ และสงบที่สุดเท่าที่ทำได้ เมื่อคุณอยู่ในสถานที่อันเงียบสงบแห่งนี้ ให้เพ่งความสนใจไปที่ดวงตาที่3ของคุณ แล้ววาดภาพโลกของคุณ สิ่งที่คุณคิดว่าดี ในขณะที่คุณถือภาพโลกเอาไว้ในความคิด ให้รู้สึกถึง การมีอยู่ของพิมพ์เขียวของแต่ละบุคคล และจุดประสงค์สำหรับผู้อยู่อาศัยในโลกทั้งหมด คุณอาจเห็นพิมพ์เขียวเหล่านี้เป็นประกายแสงรูปทรงเลขาคณิต ให้สัมผัสถึงเอกลักษณ์และบทเรียนมากมายที่จำเป็นสำหรับการมีสติในการพัฒนา ไม่เพียงแต่จิตสำนึกของแต่ละคนที่ถูกยืดออกไปเท่านั้น แต่จิตสำนึกโดยรวมของโลกยังเชื่อมโยงกันในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร รู้สึกถึงการมีส่วนร่วมที่แต่ละคนทำต่อแผนระดับโลก และจากนี้ไป คุณจะส่งคลื่นแห่งความตั้งใจ สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความรัก และความไว้วางใจในร่างมนุษย์ ตอนนี้ราวกับว่าสติของคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ตัวเอง เหมือนมีสติรู้สึกว่าตัวเองโผล่ขึ้นมาจากพิมพ์เขียวของตัวเอง ราวกับลูกบอลสีทอง ปล่อยให้พิมพ์เขียวของคุณ เริ่มหมุนไปรอบๆกริดของโลก โดยมองหาพิมพ์เขียวอื่นๆที่เป็นกุญแจสำคัญ ในการทำงานร่วมกันของพวกคุณ ซึ่งมีแผนขั้นสูงสุดในการเปิดใช้งานพิมพ์เขียวระดับโลกใหม่ สำหรับมนุษยชาติ สัมผัสการค้นหาระดับโลกนี้ ปล่อยให้ตัวเองเป็นแสงทรงกลมสีทอง หมุนไปรอบๆและรอบโลก จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ปล่อยให้มันเติบโตขึ้น ในขณะที่มันดึงดูด เช่นเดียวกับจิตสำนึก สร้างผ้าห่มแสง และกระตุ้นให้เกิดกริดพลังงาน ที่เชื่อมโยงกัน ซึ่งออกแบบมาเพื่อปลุกให้ตื่นขึ้น ด้วยจิตสำนึกที่ตัดกัน สัมผัสแสงสีทองของคุณ ที่ถูกดึงดูดไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก พบตัวเองที่นั่น และเห็นการเปลี่ยนแปลง เปิดและขยายตัวของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ลองนึกภาพผู้คน 6,000 ล้านคน ที่เชื่อมต่อกันกับพิมพ์เขียว ทั่วโลกจากภายในร่างกายของพวกเขา พวกเขารู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นโอกาส ที่จะมีชีวิตที่สนุกสนาน และขยายตัวมากขึ้น ซึ่งพวกเขามีอิสระในการมองชีวิตจากมุมมองที่แตกต่างออกไป นำสติของคุณกลับมา ที่ร่างกายของคุณ เห็นภาพแสงที่วิ่งผ่าน อบอวลคุณ เชื่อมโยง ดูการไหลของพลังงาน ในอัตราที่รวดเร็ว และปล่อยให้ร่างกายของคุณ เริ่มเต้นเป็นจังหวะ รู้สึกแข็งแกร่ง และเต็มไปด้วยข้อมูลใหม่ๆ สุขภาพ และความมีชีวิตชีวา สัมผัสกระแสแห่งแสงสว่างอย่างต่อเนื่อง เพื่อเติมเต็มและเชื่อมโยงกับแหล่งที่มาของคุณ ให้กระแสแห่งแสงเข้ามาในร่างกายของพวกคุณเสมอ กระแสหลักแห่งแสงสว่างคือการ์ดโทรศัพท์ของคุณสู่อาณาจักรที่สูงขึ้นไป ความคิดคือ พวกคุณกำลังพัฒนาไปสู่การเรียนรู้ ที่จะใช้ความคิดของคุณในรูปแบบของการเนรมิต เพื่อที่พวกคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกของพวกคุณ และสร้างกระบวนการทัศน์ใหม่ของความเป็นจริง จงเชื่อมั่นในตัวเอง และตั้งใจฟัง สิ่งที่คุณกำลังค้นพบ เส้นทางที่ปรากฏตรงหน้าอาจน่าสนใจ จงจำไว้ว่า พวกคุณสร้างมันขึ้นมาได้เสมอ และหากพวกคุณไม่ชอบทิวทัศน์ พวกคุณก็สามารถใช้ถนนสายใหม่ในการเดินทางที่น่าพึงพอใจได้เสมอ